สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับช่องวิถีพรานอาหารป่านะครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับ เข้าป่าหาผึ้งหามิ้มนะครับผม ก็มาเจอแล้วแหละ อยู่ข้างหลังเลยครับผมอยู่ข้างหลังรังมิ้ม นะครับรังมิ้มมิ้มรังใหญ่ๆเลยครับผมเดี๋ยวให้ชมครับอยู่ข้างหลังนี่เลยครับผม ดูเลย โอ้พอท่าอยู่ดิ น่าจะสวยอยู่นะบางๆอย่างนี้
เต็มเลยนะ
เดี๋ยวชมพร้อมๆกันเลย โอ
ขาว
้ รังสวยๆเลย โอ้ลูกเต็มอะ เต็มเปี้ยเลยโอ้
เฮ้ย หัวน้ำใหญ่เลย ยอดละเท่าแขนเลยหัวน้ำนี่
นี่ครับผม
งามคัก
ให้ชมเดี๋ยวให้ชมรัง
เอ้ยพอดี ยอดเลยหัวน้ำใหญ่ ลูกเต็มเปี้ย สวยจัด ทางนี้
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันรังต่อไปครับ
โอเคครับผม